ดอกน้องออย เออ ดีแต่ออกมาข้างนอก บัด บัดอยู่ข้างในนั่น โอ๊ย เขาใช้เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ด เขาใช้ให้แหย่ก็แหย่ แหย่ให้เขาอย่างเดียว <chuckles> มื้อนั้นน่ะ โอ๊ย ผมกำลังตี ผมกำลัง อั่น อั่น ตี ตีกันกับไอ้ ไอ้นี่อยู่ว่าซั้น ตีกันกับเข็มอยู่ว่าซั้น ผมกำลังแหย่อยู่ว่าซั้นว่า <laughs> หยอก ๆ ๆ ๆ เด้อ <chuckles> พี่ออยแกล้งผมอีกแล้วนะ ว่าซั้นว่า <chuckles> อ้าว อีหลีตั่วมื้อนั้นไปเนาะ โอ๊ย ผมกำลังแหย่อยู่ โทษ ๆ ๆ นะครับ อั่น ผม อั่น ผมเว้าบ่ได้ ผมกำลังแหย่อยู่ว่าซั้นว่า <chuckles> ร้องเพลงก็เก่ง โม้ก็ โม้ก็ได้ยาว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  อุ๊ย น้องโอลิฟ เก่งซุแนวน้องโอลิฟ อืม บ่ซั้นสิ อั่น ควบสองควบสามได้ในเวลาเดียวกันติน้อง น้องโอลิฟ เก่งซุแนวน้องโอลิฟ อืม ปากบอกว่าอยู่ผู้เดียวก็จริงเดะน้องโอลิฟ <giggles> บ่รู้จักหยัง <chuckles> เว้าตั้งแต่ต้นต้นก็ยังบอกอยู่ อยู่เดนมาร์กก็ยังบ่ทันได้หย่าเดะน้องโอลิฟเดี๋ยวนี้ <chuckles> เธอมีของดี ที่ฉันลืมไม่ลง <chuckles> ยังรักยังหลง <laughs> แม่นบ่บ่าวใจ แม่นบ่ แม่นบ่ พู้นน่ะว่าซั้นว่า อิหยังน้อ ตวบ ตวบสอง ตวบสอง ตวบสามว่าซั้น เว้ย บ่าวใจ เจ้าว่าข้อยเป็นคนขี้ตั๋วติบ่าวใจเดี๋ยวนี้ เอ้ย คันข้อยเว้านั่นมีแต่เรื่องจริงบ่าวใจ เออ บ่มีตั๋ว หมู่เจ้าสิเชื่อรึบ่เชื่อก็ช่าง แต่ที่เว้าไปนั่นคือเรื่องจริง เรื่องจริง โสดอยู่ อืม บ่โสด บ่โสดอยู่ผู้เดียว เว้าถูกบ่ฮึ ไม่โสดอยู่คนเดียว เออ ไม่โสดแต่อยู่คนเดียว หมายความว่าจั่งใด เอ้า เจ้าว่า ไม่โสดแต่อยู่คนเดียว <chuckles> เก่งซุแนวว่าซั้นว่า ฮ่า ๆ ๆ <chuckles> ไปแล้วบ่พี่วันเพ็ญ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ <chuckles> ไปแล้วนะครับ อยู่ไม่ได้แล้ว พี่ออยแกล้งผมขอตัวนอนก่อน เนาะ ฝันดีสมนึก ฝันนึก ฝันดี ฝันดีสมนึกมาด้วยใจ มาด้วยใจจริงๆ เออ ฝันดี ฝันดีเด้อ เธอบ่ต้องเล่นของสูงก็ได้เด้อสมนึก เล่น เล่น เล่นหม้องต่ำๆ บ่ต้อง บ่ต้องถึงต่ำแรง เอา บอกอันเต็งสูง เต็งสูงนะ <chuckles> ดีนะน้องออย ฮะ ดีนะน้องออยบอกไปขอเพลง ฮ่า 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 ว่าซั่นว่า ขอเพลงอะไร <chuckles> ขอเพลงอะไรจ๊ะน้องตุ๊กตา ฟังอยู่นานแล้วมาดาม แม่นบ่ แม่นบ่ <chuckles> อ๋อ <chuckles> เออ พี่พี่ต้นไม้ เดี๋ยวหนูว่าจะโทรหาหลังบ้านอยู่นะพี่ต้นไม้ มีมีเรื่องจะจะชวนเอเอ แต่ก็เรื่องนั้นแหละไม่มีเรื่องอะไรหรอกที่ว่าจะเอาจับคนแก่มาชนกันน่ะนะพี่ต้นไม้ หากิจกรรมเฮ็ดกัน พี่ต้นไม้สิโทรหาอยู่ เออ แทงต่ำแทงต่ำมาสั่นว่าพี่เดียว <laughs> ยักยักแทงต่ำมันก็ยักยักขึ้นมาจักหน่อยแหน่อย่าอย่าต่ำแห้งหลายเอาเอามาไว้ไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นอะไรอะหาอ่าหกหกสูงบ่ <laughs> เอาคนแก่ฮ่าฮ่าฮ่าใช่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 พี่ต้นไม้ จริง ๆ มีมีคนเขารอกันแล้วนั่นน่ะเว้าแต่มื้อนั้นนะบอกอันมื้อใดเดี๋ยวเขาต้องเอประกาศไอ้หามื้อให้เขาเจ้าซ้อมเพลงเด้ไว้ท่าเด้นี่พี่ต้นไม้เออ เพราะว่าเขาต้องให้เวลาเขาเจ้าซ้อมเพลงซ้อมหยังนำเด้ผู้เฒ่าเด้ พี่ต้นไม้เออ เหมาร้อง อ่า คนเดียวสิบเจ็ดชั่วโมงว่าซั่นว่า โอ้ย ตุ๊กตากับเว้าโพด มันก็สิบ่มีลมหายใจเท่านั้นเนาะคันสิเหมาเหมาร้องผู้เดียวสิบเจ็ดชั่วโมง <laughs> พี่โอลิฟชอบแทงต่ำเหรอเหรอคะว่าซั่นว่า อืมหกหกหกเก้าโอ้หกสูงหกสูงหกสูง ปั่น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 หำว่าซั่นว่า เอา เอาไปแทงเนาะ <chuckles>